พวกเราเดินทางจากมหาสารคามมายังอำเภอเมืองของจังหวัดชัยภูมิ เป็นระยะทางโดยรวมราว สองร้อย กิโลเมตร จุดมุ่งหมายของเราคือชุมชนบ้านเสี้ยวน้อย ซึ่งตั้งอยู่ในตำบลบ้านเล่า ในช่วงเวลาที่คณะของพวกเราเดินทางมาถึง เป็นช่วงเวลาของการเตรียมงานและการจัดแต่งรถแห่ให้พร้อมสำหรับงานในวันพรุ่งนี้
เริ่มแรกก็คือมันเป็นประเพณีบุญเดือนสิบครับ เอ่อบุญข้าวสาก บุญข้าวสากก็เลยทุกหมู่บ้านนี้ก็จะมีบุญข้าวสากอยู่แล้ว แต่นี่เรามาทำอ่าสโลบายที่ชาวบ้านหรือลูกๆหลานๆนะ ทำบุญหาบรรพบุรุษที่ล้มหายตายจากไป นี่แหละที่ที่อ่าเป็นที่มาของผีสุ่ม เป็นอย่างค่อยซื้อผีซุ่มมาดิ เพราะว่า ผีผีที่ว่า อ่าลูกหลานบ่ค่อยมาทำบุญหาช่วงบุญข้าวสาก ก็เลยเป็นที่มาของผีซุ่มเพราะว่าลูกหลานบ่ได้เอา อ่าทำบุญข้าวสากมาให้ก็เลย ก็เลยสะท้อนสังคมว่าผู้ที่เขามาทำนะ ทำบุญหาญาติของเขาจ้ะวันนี้เมื่อผี ที่ว่าบ่มีญาติมานะก็มาขอขอส่วนบุญส่วนแบ่ง ก็เลยเป็นที่มาของผีสุ่ม ครับ ก็มีพิธีพิธีกรรมบวงสรวงให้ บรรพบุรุษของเขาครับ อืม ในวันที่สิบสี่ในตอนที่แห่แห่จากพุ่นมาถึงวัดแล้วก็จะมีพิธีกรรมบวงสรวง แล้วก็เปิดผีนรก อ่าก็จัดมาประมาณ สี่ห้าปีแล้วครับ
บุญเดือนสิบ
อ่า อ่า เป็นบุญเดือนสิบของเดือนกันยาทุกปี
เป็นที่เปิดนรก
อืม
ให้ไอ้
เพราะว่าช่วง อ่ากลางเดือนของเดือนกันยานี่แหละครับช่วงเดือนอ่าอ่าอาทิตย์ที่สองหรือเสาร์ที่สองของเดือนกันยา
เราลองฟังความเป็นมาของประเพณีนี้ จากพระครูสุนทรชัยรังสี ผู้คิดกุศโลบายผีสุ่ม
ขึ้นมาเด้ ขึ้นมารับส่วนบุญส่วนกุศล อะไรพวกเขาเหล่านั้นขึ้นมาถ้าเห็นญาติพี่น้อง <coughs> มารักษาศีลอุโบสถ ถ้าเห็นญาติพี่น้องเอาลูกเอาหลานมาบวช จำพรรษาตั้งแต่ เห็นญาติพี่น้องมาทำบุญตักบาตรในวันสิบห้าค่ำเดือนสิบตั้งแต่ เห็นญาติพี่น้องมาย้ายเข้าสากตั้งแต่ มาย้ายเข้าสาก พวกเขาเหล่านั้นก็ที่ ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลเด้ ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลว่าเออ ญาติพี่น้องได้ทำบุญอุทิศไปให้แล้ว ได้ อ่าได้ทำบุญอุทิศไปให้ข้าวสาก ได้รับบุญข้าวสากแล้วแต่ว่าซุ้มที่ว่า ผีซุ้มนี่ก็คือซุ้มที่พี่น้องบ่เฮ็ดบุญให้ บ่ได้เฮ็ดบุญให้ ขึ้นมาแล้วบ่เห็นพี่น้องขึ้นมาแล้วบ่เห็นญาติพี่น้องเจ้าของ มาทำบุญตักบาตรบ่เห็นญาติพี่น้องมาย้ายข้าวสากมามาทำบุญข้าวสากในสิบห้าค่ำ เดือนสิบเนี่ย พวกเขาเหล่านี้ก็จะกลับขึ้นไปพ้นทุกข์ทรมานเด้ เพราะพี่น้องบ่มารักษาศีลอุโบสถพี่น้องบ่เอาลูกเอาหลานมาบวชไว้ในพุทธศาสนาบ่เอา บ่มาทำบุญข้าวสากถึงจะ พวกเขาเหล่านี้ก็ที่ กลับไปทนทุกข์ทรมานอีก บ่มาย้ายข้าวสากบ่มาทำบุญในวันข้าวสากให้จะบ่มาทำบุญในวัน สิบห้าค่ำเดือนสิบเนี่ย อาย เกิดความละอายใจว่าลูกหลานกูนี่คือมาเฮ็ดบุญให้กูน้อจ้ะ สิบห้าค่ำเดือนสิบเนี่ย บุญข้าวสาก เขาซุ่มเนี่ยมางุ้มหัวเจ้าของ อาย คืออายละ อ่ามาซุ่มมางุ้มหัวเจ้าของแล้วครับพอได้ไปหาเลี้ยเนี่ยใบตองกองบุญนั่นกองบุญนี่นะกองบุญที่มันเศษเหลือที่จากที่เขาเอาไปแล้วนะ นี่แหละคือต้นเหตุของผีซุ้มก็คือ ลูกหลานบ่เฮ็ดบุญให้ ลูกหลานบ่มาทำบุญเข้าสากให้ ลูกหลานบ่มาบวชบ่มารักษาศีลอุโบสถในวันสิบห้าค่ำเดือนสิบให้ เกิดความละอายใจเกิดความอายผีคนอื่นก็แล้วซุ่มมางุ้มหัวไอ้ของมาเนี่ย นั่นละ เพราะฉะนั้นทางวัดก็เลยคิดขึ้นมาก็เพื่อเป็นกุศโลบายในการที่ว่าให้คนเนี่ย ถ้าบ่อยากไปเกิดเป็นผีซุ่มต่อบ่อยากตกตกนรกปกใหม่นี่ก็ให้สร้างคุณงามความดีไว้ตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ และต้นเหตุของผีซุ่มนะ คือผีที่ญาติพี่น้องบ่ทำบุญให้บ่แสดงออกซึ่งความกตัญญู ความกตัญญูกตเวทีก็ถ้าลูกเต้าเล่าหลานแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีมารักษาศีลอุโบสถมาทำบุญตักบาตรในวันธรรมสวนาในพวกเขาเหล่านั้นก็ที่ไปสู่ภพภูมิที่ดี แต่ถ้าพวกเจ้าบ่ไปใส่บาตรใส่หยังบ่ไปทำบุญเข้าสากมันเขาก็ที่กลับขึ้นไปก็ทนทุกข์ทรมานอีก
ในวันแรกของการจัดงาน ชาวบ้านในตำบลบ้านเล่า ต่างมารวมตัวกันล้อมรอบอนุสาวรีย์พญาภักดีชุมพล ชาวบ้านบางส่วนแต่งกายด้วยเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง แต่งหน้าปัดแป้งดำเสริมความหมองคล้ำรอบดวงตาและพวงแก้ม ลดสีริมฝีปากให้ซีดเผือก ทำทรงผมกระเซาะกระเซิงเหมือนรังนก และถือตะกร้าทำท่าหลอกล่อผู้ชมที่เดินผ่านไปผ่านมา บางแต่งกายอย่างเรียบง่าย สวมเสื้อสีชมพูสดบ่งบอกถึงเลขที่หมู่บ้าน มีของประดับเป็นอุปกรณ์เสริมตกแต่ง บางเป็นหัวผีสุ่มขนาดเล็กเพียงปกปิดส่วนหน้า บางก็เป็นชิ้นใหญ่ไว้ครอบหัว บางเป็นกระโปรงที่มีเศษผ้าอย่างหลากหลายสีสัน และบางก็เป็นชุดยมบาล ซึ่งผู้ที่แต่งกายครบตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ส่วนมากมักเป็นผู้เข้าร่วมงานประกวด บรรยากาศแม้มีแสงอาทิตย์เจิดจ้า แต่บนใบหน้าของพวกเขาต่างก็มีรอยยิ้มที่สดใส เสียงโฆษกประกาศรวมตัว ชาวบ้านบางส่วนที่อยู่รอบนอกวงเวียน ต่างทยอยเดินข้ามถนน เพื่อเข้ามายังจุดทางเดินรอบอนุสาวรีย์ พร้อมสำหรับเริ่มต้นพิธีบวงสรวงพระยาภักดีชุมพล
ขอเรียนเชิญนางสาวกาญจน์เกตทองใสปลัดจังหวัดชัยภูมิเป็นตัวแทนชาวชัยภูมิถวายเครื่องบูชาอันประกอบไปด้วยบายศรี ของหวานผลไม้น้ำหวานน้ำดื่มหัวผีสุ่มแก่เจ้าพ่อพญาแล
หลังพิธีบวงสรวงเสร็จสิ้นลง ชาวบ้านพากันจัดขบวนสำหรับแห่ พวกเขาต่างจัดแถวกันอย่างเป็นระบบและมีระเบียบ ด้านหน้าสุดของหัวแถว คือคนถือป้ายเลขที่หมู่บ้านพร้อมชื่อ ถัดไปคือชาวบ้านที่แต่งกายอย่างหลากหลายแต่ยืนรวมตัวกัน มีแบ่งขั้นกลางระหว่างหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านด้วยรถแห่ รวมทั้งยังมีช้างบางเชือกที่ถูกนำมาเป็นส่วนหนึ่งของขบวนแห่นี้ มีจุดเริ่มต้นเส้นทางด้านหน้าที่ทำการจังหวัดชัยภูมิ ตรงไปยังสุดถนนด้านหน้าที่มีจุดสี่แยก จากนั้นเลี้ยวซ้าย อ้อมไปยังสวนแผงเมืองด้านหลังของอนุสาวรีย์ ระหว่างทางมีชาวเมืองออกมาเยี่ยมชมงานแห่ในครั้งนี้อยู่ไม่น้อย ซึ่งชาวบ้านต่างก็สร้างสีสัน และคงบรรยากาศแห่งความสนุกสนานนี้ได้เป็นอย่างดี มีการเต้น มีการหยอกล้อ และมีการเชิญชวนให้เข้าร่วมสนุก ก่อนที่ขบวนแห่จะสิ้นสุดลง เมื่อวนกลับมาบรรจบยังหน้าที่ทำการจังหวัดชัยภูมิเช่นเดิม ในวันที่สองของการจัดงาน ชาวบ้านในชุมชนหมู่บ้านเสี้ยวน้อย ออกมาตั้งขบวนยังด้านหน้าทางเข้าหมู่บ้าน พวกเขามีการตั้งแถวเช่นเดิมเหมือนงานแห่ในเมืองเมื่อวาน แต่สิ่งที่ต่างออกไปคือ ปลายทางในครั้งนี้คือวัดสมศรีที่อยู่ห่างออกไปราว เจ็ด กิโลเมตร จำนวนผู้เข้าร่วมขบวนแห่ในครั้งนี้ มีทั้งเด็กเล็ก ผู้ใหญ่ และผู้สูงวัยนับร้อยชีวิตมารวมตัวกันในที่นี้ พวกเขายังคงสวมเสื้อสีชมพูสดที่ด้านหน้าคือใบหน้าของผีสุ่มเช่นเดิม คนถือป้ายแต่ละหมู่บ้านต่างแต่งกายอย่างสวยงาม ตัวขบวนเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างเชื่องช้า เดินทางหลายกิโลเมตร ผ่านทุ่งนาและบ้านเรือนที่มีตั้งอยู่ประปราย เข้าใกล้เขตชุมชนที่มีการรวมตัวกันอย่างทีละน้อย และแม้สภาพอากาศของวันนี้ในช่วงเวลานี้จะร้อนอบอ้าว แต่ชาวบ้านต่างก็ไม่มีใครหวาดหวั่นพวกเขายังคงเดินขบวนกันอย่างใบหน้าชื่นบาน มีรถทัวร์เปิดเพลงดังสนั่น มีคนถือไมค์ยืนร้องเพลงเสริม พร้อมกับชาวบ้านที่ยืนโยกย้ายเต้นกันอย่างครื้นเครง และการเดินขบวนแห่ในครั้งนี้ก็สิ้นสุดลง เมื่อพวกเราต่างเดินทางมาถึงวัดสมศรี จากระยะทาง เจ็ด กิโลเมตร ใช้เวลายาวนานถึง สี่ ชั่วโมงในการเดินทาง แม้จะมีความเหนื่อยล้าทางกาย แต่ทางใจนั้นกลับสุขล้นไปด้วยความสนุกสนาน นับเป็นประสบการณ์อันน่ายินดีที่ควรจดจำ การเดินทางมาบ้านเสี้ยวน้อย คือการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ชีวิต สัมผัสวิถีแห่งชุมชนอย่างเรียบง่าย จากความเชื่อเพียงหนึ่งเดียวในเมืองไทย สลักลึกไว้ในความทรงจำ ถึงรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของผู้คนที่เราอยู่ร่วมกัน แม้ช่วงเวลาจะแสนสั้น แต่กลับเปี่ยมล้นไปด้วยความอบอุ่นและความละมุนต่อดวงใจ การเดินทางกลับมหาสารคามของพวกเราจึงอิ่มเอมด้วยความสุข ประเพณีผีสุ่ม เป็นการแสดงถึงความกตัญญู การเคารพบูชา และการตอบสนองต่อความต้องการพื้นฐานทางด้านจิตใจในรูปแบบของงานรื่นเริง ซึ่งช่วยให้เกิดความสามัคคี ความผูกพันระหว่างบุคคลในชุมชน ตราบใดที่พวกเรายังคงอนุรักษ์ประเพณีอันเป็นสิ่งสวยงาม ไม่ให้สลายไปราวกับเม็ดทรายตามกาลเวลา มรดกทางวัฒนธรรมก็ยังจะคงอยู่ชั่วกาล